เอาละฮะสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ The Skibidi War ตอนที่ 109 part 1ครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเราห่างหายจากซีรีส์ของคุณ Virlance มานานมากๆเลยนะครับ จนตอนนี้ผมเริ่มจะจำอะไรไม่ค่อยจะได้แล้ว เพราะงั้นเราจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูของคุณ Virlance ผมแนะนำให้ไปดูก่อนนะครับ ส่วนใครที่พร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยคำเตือน เนื้อหามี spoil และผลงานทั้งหมดเป็นของคุณ Virlance เปิดฉากมาเราจะได้เห็นเฮลิคอปเตอร์ที่ดูเหมือนว่าจะมารับตัวของ Camera Woman ครับ ที่ตอนนี้เธอบาดเจ็บอย่างมากในตอนที่แล้ว ซึ่งเราจะเห็นมือของ Point of View ด้วยนะครับ ก็คือตัวของพี่คิริโตะนั่นเอง ที่ยกมือมาบังแสงไฟของเฮลิคอปเตอร์เอาไว้ ซึ่งบริเวณด้านหน้าของพี่คิริโตะเราจะเห็น cameraman คนหนึ่งกับ Medic Cameraman ครับที่พยายามช่วยชีวิตตัวของ Camera Woman แต่ดูเหมือนว่าจะไม่สำเร็จครับ ตัวของ Medic Cameraman จะส่ายหัวให้กับพี่คิริโตะหลังจากนั้นเฮลิคอปเตอร์ก็จะพาร่างของ Camera Woman ไปครับ ผมคิดว่า Camera Woman อาจจะยังไม่ตุยนะ แต่อาจจะต้องกลับไปรักษาที่ฐานครับ เพราะ Medic Cameraman อาจจะช่วยไม่ได้ แต่ในจังหวะนั้นเองก็มี object อัปเดตขึ้นมาบนหน้าจอของพี่คิริโตะครับ ซึ่งข้อความจะเขียนว่า Capture the Plague Toilet Alive หรือภารกิจนี้ก็คือการจับเป็น Plague Toilet นั่นเองครับ ซึ่งตัวของพี่คิริโตะก็จะโดดลงมาจากจุดที่เขายืนอยู่ เพื่อลงมาหยิบอาวุธของเขา ซึ่งด้านหน้าของเขาจะเจอกับพี่ Large Cameraman คนหนึ่งที่บอกเลยว่าแต่งตัวเต็มยศมากเลยครับพร้อมไฟสุดๆ หลังจากนั้นก็จะมี cameraman คนหนึ่งที่เดินเอาไม้ดูดซ่วมสุดไฮเทคที่อัปเกรดมาแล้ว เอากลับมาคืนให้พี่คิริโตะครับ พี่คิริโตะก็รับเอาไว้ ก่อนที่ตัวของ cameraman ตรงหน้า จะจับไหล่ปลอบใจพี่คิริโตะเป็นหนึ่งทีครับ ส่วนทางด้านของพี่ Large Cameraman พี่แกจะชี้ไปด้านหน้า เพื่อบอกว่าเขาจะไปดูลาดเลาก่อน ส่วนพี่คิริโตะก็ถืออาวุธคู่กาย และกำลังเตรียมจะเดินตามไปครับ แต่ในจังหวะนั้นเองจู่ๆก็มีเสียงจู่โจมดังขึ้นจากด้านหลังของพี่คิริโตะ พี่คิริโตะเลยใช้ไม้ดูดซ่วมสีฟ้าของเขาปากลับไปทางด้านหลังทันที แต่ดูเหมือนว่าคนที่ปรากฏตัวทางด้านหลัง ก็คือเจ๊อาเคมิสนั่นเองครับ จริงๆตัวของเจ๊แกเคยปรากฏตัวมาแล้วนะครับ แต่ครั้งที่แล้วที่ปรากฏตัวมา เรายังไม่รู้ชื่อของเจ๊แก แต่ตอนนี้ในวิกิได้บอกว่าเจ๊แกชื่อว่าอาเคมิสครับ โดยที่ตัวของเจ๊อาเคมิสแกจะใช้หนวดแขนหุ่นยนต์จับไม้ดูดซ่วมเอาไว้ได้ ก่อนที่ตัวของเจ๊แกจะพูดเย้ยหยันพี่คิริโตะครับ ว้าว ดูมีความพยายามมากเลยนะ ซึ่งในจังหวะนั้นเอง ตัวของพี่คิริโตะจะเห็นภาพซ้อนทับเบอร์เบอร์ขึ้นมาด้วยครับ พวกเราเฝ้าดูนายมาสักระยะหนึ่งแล้ว นายไม้ดูดซ่วม นายนี่มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ธรรมดาจริงๆ โดยที่ภาพของพี่คิริโตะที่ซ้อนทับขึ้นมา จะมีภาพของ Camera Woman ที่กำลังจะตุยอยู่ด้วยนะครับ มองดูนายทรมาน ในขณะที่ฉันพรากเธอไปจากนาย เหมือนกับของขวัญที่มอบให้อย่างต่อเนื่อง ตัวของพี่คิริโตะที่โกรธจัดก็จะกดแรงจากเท้าลงไปที่พื้น จนพื้นแตกเลยครับ จากนั้นก็พุ่งเข้าไปฟันเจ๊อาเคมิสรัวๆแต่เหมือนเจ๊อาเคมิสจะหลบได้ทุกดอก แต่พี่คิริโตะก็ไม่ยอมแพ้ครับ เขาใช้ลำแสงจากแกนกลางของเขายิงใส่เจ๊อาเคมิสแต่ตัวของอาเคมิสก็ดูดซับพลังงานไปได้ จากนั้นก็ใช้พลังงานที่ดูดซับไป สวนหมัดกลับคืนมาใส่พี่คิริโตะครับแต่พี่คิริโตะก็หลบไปได้เหมือนกันหุยเร็วกันทั้งคู่แต่เจ๊อัลเคมิสที่ต่อยพลาดก็กระโดดขึ้นไปด้านบนอย่างสูงและเตรียมตัวพุ่งเข้าใส่พี่คิริโตะครับแต่ในจังหวะที่พุ่งเข้ามาพี่คิริโตะก็ยกไม้ดูดซ่วมเอาไว้ทำให้เจ๊อัลเคมิสโดนเสียบเข้าไปเต็มๆครับซึ่งตัวของเจ๊อัลเคมิสที่โดนเสียบเข้าไปก็จะพูดว่าน่าประทับใจแต่นายควรจะเล็งที่หัวนะพอเจ๊อัลเคมิสพูดจบเขาก็คว้าคอพี่คิริโตะขึ้นไปกลางอากาศในจังหวะที่พี่คิริโตะกำลังเสียเปรียบตัวของไมโครโฟนวูแมนก็ได้โผล่มาด้านหลังของเจ๊อัลเคมิสครับจากนั้นก็ตูมซัดซะปลิวกระเด็นไปเลยซึ่งตัวของไมโครโฟนวูแมนก็จะมาดึงพี่คิริโตะขึ้นไปด้วยครับโอ้โหอย่างเท่ผมบอกเลยว่าชอบดีไซน์ของไมโครโฟนวูแมนมากๆแต่ดูเหมือนว่าเจ๊อัลเคมิสก็จะยังไม่จบครับซึ่งเจ๊แกก็จะพูดขึ้นมาว่านายอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอันรุ่งโรจน์แห่งใหม่เขาผู้นั้นสามารถแสดงความจริงให้นายเห็นได้นะเบิกเนตรทั้งหมดของนายสิแต่นายดันเลือกหนทางของตัวเองไม่ใช่ปัญญาอันไร้ขอบเขตและพลังที่ไร้สิ้นสุดโดยเราจะเห็นนะครับว่าไมโครโฟนวูแมนจะทำท่า blah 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 ด้วยเหมือนจะแซวอัลเคมิสว่าเธอนั้นพล่ามไปเรื่อยครับก่อนที่จะตั้งท่าเตรียมต่อสู้โดยการยกขาที่มีดาบขึ้นมาส่วนทางด้านของเจอัลเคมิสก็จะลอยตัวเหนือพื้นขึ้นมาครับพร้อมกับวงเวทด้านหลังและเธอก็พูดว่าตอนนี้นายจะต้องจ่ายราคาแพงซะหน่อยซึ่งเธอก็จะกลายร่างเป็นพลังงานสีเขียวก่อนจะบินหายไปซึ่งบริเวณด้านหน้าของพวกพี่คิริโตะจะปรากฏให้เห็นตัวของเพก toilet ที่ตัวของพี่คิริโตะนั้นได้รับภารกิจให้จับกุมเป็นๆครับโดยเพก toilet ที่มาถึงก็ได้ชาร์จพลังงานสีเขียวที่ปืนใหญ่เตรียมยิงใส่พี่คิริโตะและไมโครโฟนวูแมนทันทีแต่ไมโครโฟนวูแมนก็มาขวางพี่คิริโตะเอาไว้ครับจากนั้นเธอก็กอดอกเหมือนไม่เดือดไม่ร้อนกับรังแสงที่กำลังจะถูกยิงมาและใช่แล้วครับในจังหวะนั้นเองก็มีไมโครโฟนที่เป็นเหมือนโดรนบินมาพร้อมกับกางโล่เพื่อกันลำแสงให้กับพี่คิริโตะและตัวของไมโครโฟนวูแมนครับก่อนที่ไมโครโฟนวูแมนจะพาพี่คิริโตะบินลอยหนีไปซึ่งก็ไม่ใช่ที่ไหนไกลเลยครับก็คือเนินเดิมที่พี่แกเพิ่งลงไปนั่นแหละโดยเราจะเห็นนะครับว่าเจ้าเมดิกคาเมล่าแมนยังยืนอยู่ตรงนี้อยู่เลยซึ่งตัวของไมโครโฟนวูแมนก็จะสั่งทั้งสองคนนะครับว่าให้รออยู่ตรงนี้ก่อนที่ตัวของเธอจะกระโดดลงไปนั่นเองครับทางด้านของเจ้าเพก toilet ตอนนี้ก็โดนโดรนไมโครโฟนที่กางโล่ก่อกวนอยู่ครับซึ่งในจังหวะที่เจ้าเพกด็อกเตอร์กำลังสนใจเจ้าไมโครโฟนอยู่นี้ก็ได้มีเสียงพูดขึ้นมาครับว่าชีวิตของแกจะจบลงวันนี้เจ้าเพกโดยที่เราจะเห็นนะครับว่ามีคมดาบสีส้มลอยขึ้นมาจากด้านหลังของเจ้าเพก toilet พร้อมกับคำพูดที่โคตรจะเบียวเลยครับว่าฉันคือคำพิพากษาของแกหลังจากสิ้นเสียงเจ้าเพกด็อกเตอร์ก็โดนฉับเข้าให้ เรียกได้ว่าชิ้นส่วนกระจุยซึ่งเราจะได้เห็นว่าคนที่ปรากฏตัวมาตอนนี้คือตัวของ Sonar Titan นั่นเองครับที่ดูเหมือนจะแค้นเคืองจัดๆมาถึงก็ใส่ไม่ยั้งสับรัวๆผมว่าหน้าเจ้าเพก toilet นี้น่าจะเละไปแล้วมั้งครับโดนสับเข้าไปขนาดนั้นแล้วผมต้องบอกเลยนะครับว่าตัวของ Sonar Titan ที่ไปอัปเกรด Battle Armor มาอย่างเท่เลยครับมีความเป็นซามูไรสูงมากแถมเจ้าโล่ที่โผล่มาก่อนหน้านี้ก็จะบินเข้าไปประกอบร่างกับตัวของ Sonar Titan พอดีเลยครับโอ้ยเท่เกินซึ่งแน่นอนครับว่าเจ้าเพกด็อกเตอร์ไม่ยอมแพ้ครับเขาใช้อาวุธที่เขาเหลือเพียงชิ้นเดียวในการยิงตอบโต้กับ Sonar Titan แต่ Sonar Titan ก็เดินมาแล้วก็ตะโกนพูดว่าฉันจะให้แกได้ชดใช้ในบาปของแก จากนั้น Sonar Titan ก็สับเป็นหนึ่งฉับครับ คือบอกเลยว่าอย่างแรง และพี่แกก็ตะโกนต่อยครับว่า ฉันจะส่งแกไปลงนรกแบบเป็นล้านล้านชิ้น จากนั้นเฮียแกก็เดินหน้าไป แล้วก็สับ สับ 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 คือบอกเลยว่าถ้าสับตอนนี้ผมว่าตายนะ แต่คนที่มาหยุด Sonar Titan ก็คือตัวของ titan cameraman นั่นเองครับ ที่พุ่งตัวมาพาตัวของ Sonar Titan ออกมา คือถ้าไม่หยุดเอาไว้ ผมบอกเลยว่าแผนจับเป็น สงสัยจะกลายเป็นจับตายแทนแล้วล่ะครับ ซึ่งตัวของ titan cameraman ที่มาถึง ก็จะพูดกับ Sonar Titan ครับว่า เราต้องการตัวเขาแบบเป็นๆ เราต้องมุ่งเน้นไปที่วัตถุประสงค์ของเรา หรือว่าเราจะเสียทุกๆอย่าง ซึ่งตัวของ Sonar Titan ที่ฟังมาพอแล้ว ก็ตะโกนกลับมาด้วยความเดือดดาลครับว่า ฉันเสียทุกๆอย่างไปแล้ว อย่ามาขวางทางฉัน ตัวของ Sonar Titan ที่ผลัก titan cameraman ออกไป ได้เดินตรงไปหาตัวของเพก toilet ครับ และตัวของเขายังคงเดือดดาลและพ่นคำพูดมาอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้แกจะได้เห็น ในขณะที่ฉันเอาชีวิตอันไร้ความหมายของแกไป เจ้าเศษขยะ ถึงจะโดนว่ารุนแรงไปขนาดไหน แต่เพก toilet ก็ตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงเรียบๆครับว่า นายเข้าใจผิดแล้ว ตอนนี้เป็นนายต่างหากที่ต้องดู ในขณะที่ฉันเอาของที่ควรเป็นของฉันมา แกน่ะแพ้ไปแล้ว พอสิ้นสุดเสียงของเพก toilet ตัวของเขาก็ระเบิดขึ้นมาอย่างรุนแรง ซึ่งตัวของโซนาที่ยืนอยู่ใกล้สุด ก็ถึงกับกระเด็นล้มลงไปนอนเลยแหละครับ และ Point of View อย่างพี่คิริโตะก็ถึงกับจอดำไปเลย ซึ่งเราจะเห็นนะครับว่าพอภาพกลับมาอีกครั้งหนึ่งพี่คิริโตะจะโดนหมกด้วยหินเต็มไปหมดครับ แต่คนที่มาช่วยพี่คิริโตะเอาไว้ ก็จะเป็นตัวของไมโครโฟนวูแมนครับ แต่ในจังหวะนั้นเอง ทางด้านหลังของไมโครโฟนวูแมนตัวของอัลเคมิสได้วาร์ปลงมาตรงนั้นพอดี ซึ่งบริเวณนั้นจะมีตัวของเมดิคคาเมล่าแมนที่นอนอยู่ใกล้ๆด้วยนะครับ เมื่อเห็นดังนั้นตัวของไมโครโฟนวูแมนและตัวของพี่คิริโตะก็จะไปแอบหลบหลังเศษซากกำแพง ซึ่งตัวของเจ๊อัลเคมิสก็จะพูดขึ้นมาว่า พวกมันติดกับดักของท่านแล้ว เจ้านาย ซึ่งตัวของพี่คิริโตะจะหันมามองตัวของไมโครโฟนวูแมนส่วนไมโครโฟนวูแมนก็จะบอกให้พี่คิริโตะเงียบเอาไว้ครับ แต่ทางด้านเมดิคคาเมล่าแมนดูเหมือนว่ากำลังจะลุกขึ้นมาครับ อิบอายและจะรอดไหมล่ะเนี่ย ซึ่งเจ๊แกก็ยังพากย์ไม่จบ และได้พูดต่อไปครับว่า เป็นไปอย่างที่ท่านคาดการเอาไว้ พอพูดจบลำแสงสีเขียวก็ปรากฏมาอีกเส้นเผยให้เห็นชายร่างใหญ่เลยครับคราวนี้ ส่วนตัวของพี่เมดิคคาเมล่าแมนน่ะเหรอ ตกใจเวอร์ครับ แถมหันมามองพี่คิริโตะอีกด้วย อารมณ์ประมาณว่า อิบอายแล้วตู ตัวของ master ที่เพิ่งลงมา เขาจะพูดขึ้นมาครับว่า ดูเหมือนจะเป็นเช่นนั้น โดยที่เราจะเห็นนะครับว่าพี่เมดิคคาเมล่าแมนคือกำลังย่องเบา เพื่อหนีออกมาจากสองคนนั้นครับ แต่ตัวของชายร่างใหญ่ก็ยังคงพูดต่อไปครับว่า แต่ไททันของพวกมันยังคงยืนหยัดอยู่ นั่นช่างน่าประทับใจ แต่ยังไงซะ พวกมันก็ดูอ่อนแอ มันคงไม่เป็นปัญหาที่จะถ่วงพวกมันเอาไว้ ในขณะที่เจ้าออกตามหากุญแจ ที่รัก ได้ค่ะเจ้านาย ตอนนี้เราต้องการใครสักคนที่รู้ตำแหน่งของ Camera Key นั่นก็ใช่ และดูเหมือนว่าเขาจะยืนอยู่ใกล้ๆเรานี่เอง ซึ่งพอพูดจบตัวของชายร่างใหญ่ หรือที่ในวิกิเรียกว่า The Master ได้ชูคาถาขึ้นมา ก่อนที่ภาพจะตัดจบลงไปครับ โอ้โห ผมว่าถ้าไม่ใช่พี่คิริโตะก็ต้องเป็นพี่เมดิคาเมล่าแมนแน่นอนครับ อิบอายจริงๆครับงานนี้แม่กำลังสนุกเลย ตัดจบสักครั้งคาจริงๆครับ เราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ